มาอัปเดตดวงชะตาชาวมังกรในช่วงหลังสงกรานต์วันหยุดยาวนะคะ ดาวพฤหัสนะคะย้ายเป็นราชาโชครวมทั้งมีดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดด้วยนะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวมังกรนะคะ ในภาพรวมไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ผู้ที่ลัคนาราศีมังกรฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ก็ฟังได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบเขตการทำนายของคลิปนี้นะคะ ก็คือช่วง สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนะชาวมังกร มีดาวพฤหัสนะคะ ย้ายเป็นราชาโชคในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะเรียกว่าหลังสงกรานต์นะคะ ดาวพฤหัสให้โชคให้ลาภกับชาวมังกรนะคะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องของพี่น้องนะเรื่องของแวดวง เรื่องของ connection นะคะ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศเรื่องเดินทางนะเรื่องหนี้สินด้วยนะเรียกว่าจะจรมาเป็นราชาโชคในภพเรือนที่เรียกว่าภพพันธุนะคะ ส่งผลให้นะคะในรอบระยะเวลาหนึ่งปีหลังจาก สิบเก้า เมษายนไป ชาวมังกรมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของอาแวดวงนะเรื่อง connection นะการทำงานประเภท network เครือข่ายเกี่ยวข้องกับคนหลายๆส่วนนะคะนะเรียกว่าการกว้างขวางของผลงานความเป็นที่รู้จักการขยับขยายนะได้คืบคลานเข้ามาสู่ชีวิตของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรยังมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการสนับสนุนเบื้องหลังนะมาจากเรื่องของพี่น้องของเรานะเรื่องของคนใกล้ตัวนะมาให้การสนับสนุนเบื้องหลังไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องโอกาสนะคะ หรือบางคนได้ประโยชน์จากเรื่องที่อยู่อาศัยนะมาจากเรื่องคนใกล้ตัวนะคะ มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของพันธุด้วยนะก็คือสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถคอนโดนะหรือว่า อาคารหน้าร้านต่างๆนะที่ทำการค้านะคะ มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องกับเรื่องยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของซื้อใหม่นะหรือว่าใช้ในเรื่องการทำมาหากินหารายได้นะคะ ซึ่งถือว่า ดาวพฤหัสจรมาตรงนี้ไม่ได้มากันบ่อยๆนะ สิบสอง ปีมาหนึ่งครั้งนะคะ ก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านนะได้รับโชคจากดาวพฤหัสกันแบบเต็มๆนะคะ ในรอบหนึ่งปีนี้นะบางท่านเป็นห่วงเรื่องภาระหนี้สินนะเรื่องของปัญหาสลับซับซ้อนเก่าเดิมที่ยังแก้ไม่ได้นะเนื่องจาก ความหมายเหล่านี้นะคะเป็นความหมายของคำว่าภพวินาศด้วยก็คือปัญหาเก่าๆเดิมๆนะเมื่อเป็นราชาโชคนะคะมีแนวโน้มคลี่คลายนะคะมีช่องทางมีทางออกนะคะนอกจากนี้ก็ส่งผลดีกับเรื่องการต่างประเทศการเดินทางไกลนะเรื่องของการงานประเภทเบื้องหลังนะคะหรือว่า งานที่คุณซุ่มทำลับๆอยู่คนเดียวนะมีโปรเจกต์โครงการไอเดียเกิดขึ้นส่งผลในเรื่องการเงินการทองโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในช่วงหลังสงกรานต์นะถือว่าดาวจะไปรวมกันอยู่ในภพเรือนพันธุหลายดวงรวมทั้งดาวพฤหัสด้วยนะคะดาวอาทิตย์นะคะเป็นมหาอุดนะเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะไปอยู่เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสส่งผลให้ชาวมังกรนะคะมีโชคลาภจากเรื่องการเดินทางด้วยนะใกล้ไกลนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกันงานเดินทางท่องเที่ยวนะถือว่า ให้โชคให้ลาภนะคะ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องมรดกสินทรัพย์ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นได้ประโยชน์จากการเก็บค่าเช่านะ หรือมีส่วนผลประโยชน์เกิดขึ้นจากเรื่องสินทรัพย์มรดกเก่าเดิมเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการต่างประเทศนะ อาจมีลักษณะการได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือว่าออเดอร์ยอดขายมาจากทางไกลนะ ส่งผลโดดเด่นกับชาวมังกรนะในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะคะ รับชาวมังกรทิศทางดาวประจำตัวคือดาวเสาร์นะ มาอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ส่งผลให้ชาวมังกรนะริเริ่มเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะ บางคนมีธุรกิจการค้าเกิดขึ้น ได้รับเงินทองมากขึ้นนะ หรือไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณการเงินที่มีลักษณะก้อนใหญ่นะ เนื่องจากดาวประจำตัวนะคะ จะอยู่แบบยาวๆ คือสองปีครึ่งนะ ในภพเรือนของราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันนะ ส่งผลเกี่ยวข้องเงินก้อนนะ จะหยิบจับใช้จ่ายอะไรมักจะใช้เงินก้อนได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะคะ บางท่านริเริ่มเรื่องของการเงินการทองนะ มีงานเข้ามาให้หยิบจับนะคะ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินทองมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ ชาวมังกรก็อาจจะมีโอกาสทางการเงินเพิ่มมาจากเรื่องของแวดวง มีคนแนะนำมีคนชี้แนะในเรื่องการหาช่องทางทางการเงินนะคะ ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะคะ ถือว่าโชคลาภของชาวมังกรดีขึ้นนะ เนื่องจากดาวโชคลาภโชคดีลงทุนนะคะ มีความเป็นเกษตราธิบดีนะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ส่งผลมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆดีขึ้นมาบ่อยๆนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องบุตรบริวารนะคะ เรื่องของคนอายุน้อยนะ มาเกี่ยวเนื่องจากเรื่องไอเดียความคิดนะ ได้ประโยชน์จากคนศักดิ์ต่ำกว่านะคะ มีเรื่องของความไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความไฮเทคนะ บางส่วนบางคนได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ การลงทุนมีจังหวะซื้อถูกขายแพงลงทุนน้อยนะ ได้กำไรมากนะ เรียกว่าในช่วงครึ่งหลังเมษายนเฮงปังมากขึ้นนะ ในเรื่องผลประโยชน์รายได้นะคะ หลังดาวพฤหัสย้าย อย่างไรก็ดีชาวมังกรจะมีดาวคู่มิตรและคู่ศัตรูอยู่ในเรือนพันธุนะ ก็ส่งผลว่ารายได้ผลประโยชน์เข้าดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็อาจจะมาจากเรื่องของครอบครัวเรื่องภาระดูแลต่างๆนะคะ การซ่อมแซมบำรุงนะ สถานที่อยู่อาศัยเรื่องของการ ตกแต่งต่อเติมการปรับปรุงบำรุงซ่อมแซมนะ อาจจะมาบั่นทอนเรื่องรายรับของเราออกไปนะคะ รวมไปถึงนะคะ ดาวพุธดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการพูดจานะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูคู่ศัตรูนะคะ มาระวังเรื่องการพูดจานะ ในเชิงของการนำเสนอความคิดเห็นการ พูดคุยกับคนในบ้านนะ เรียกว่าต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มนะ ขัดแย้งกันได้ง่าย อาจจะงอนกันหรือว่ามีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันก็ค่อยๆพูดคุยนะ ใจเย็นๆ ช่วงเวลานี้นะคะ การติดต่อประสานงานนะ หรือการขนส่งก็บางครั้งเกิดปัญหาขึ้นนะ ส่งผลให้เลทเลื่อนล่าช้าได้บ้างนะคะ เนื่องจากดาวคู่ศัตรูกับดาวสื่อสารนะคะ อยู่ในเรือนที่ตรงข้ามกับเรือนการงานนะ ดังนั้นการติดต่อประสานงานยื่นเรื่องก็อาจจะต้องใช้ความอดทนนะ หลังจากนั้นลาภผลเรื่องการเงินก็จะตามมานะคะ สำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ดาวพระเกตดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเทพต่างๆนะคะ อยู่ในภพเรือนเรื่องสุภะนะก็มีความก้าวหน้าในเรื่อง การสนใจในเรื่องสายมูนะคะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับ การพัฒนาทางจิตนะบางคนสนใจเรื่องธรรมะมากขึ้นนะเรื่องของการทำบุญทำทานทำกุศลต่างๆนะส่งผลดีกับชาวมังกรนะคะ รวมไปถึงโดดเด่นเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการนะช่วงนี้ใครทำงานออกแบบสร้างสรรค์นะคะ หรือคุณต้องการความแปลกใหม่ในเรื่องสินค้าบริการการทำงานนะถือว่าไอเดียช่วงนี้ค่อนข้างจะดีนะคะ สามารถเรียนรู้นะหรือพัฒนาเรื่องอะไรใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนะในช่วงเวลานี้นะคะ เนื่องจากดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระตุ้นอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิดนะคะ มีโชคดีเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะการไปอยู่ในสถานที่แปลกใหม่เจริญหูเจริญตานะคะ ส่งผลเป็นมงคลกับชีวิตของชาวมังกร สำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะ เรื่องของดาวไปรวมอยู่ในภพพันธุหลายดวงนะน่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ หลายๆอย่างนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องได้เงินได้ผลประโยชน์ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องภาระเรื่องของการดูแลนะคะ เรื่องของการไหว้วานนะมีภาระเกี่ยวเนื่องจากคนในครอบครัวเครือญาตินะคะ ช่วงนี้อาจมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานนะคะ เรื่องเด็กๆ เรื่องบุตรบริวารบ่อยขึ้นนะเนื่องจากอาจจะปิดเทอมนะคะ หรือว่ามีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ช่วงนี้พูดจากับคู่ครองนะคะระมัดระวังเรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆมีความขัดแย้งกันในครัวเรือนด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะก็ระมัดระวังเรื่องของ อ่าการแสดงความคิดเห็นนะการเอาใจเขามาใส่ใจเราก็จะป้องกันความขัดแย้งได้นะคะ ชาวมังกรที่เป็นโสดนะคะ หรืออยู่กับหมู่พวกเยอะนะนับตั้งแต่ช่วงเมษายนนี้ไปนะคะ คุณมีโชคลาภจากเรื่องของอ่าหมู่พวกแวดวงสังคมนะบางคนก็คือ คนใกล้ตัวนะชักนำไปในเรื่องผลประโยชน์การเงินบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์นะเรื่องของการเข้ากลุ่มนะหรือการมีสังคมแบบโซเชียลมีเดียนะคะ บางท่านเข้าสู่วงการในเรื่องของการเป็นตัวกลางนะการเป็นนายหน้านะคะการได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนะจากการใช้คำพูดเจรจาหรือประสานงานหลายส่วนหลายฝ่ายนะถือว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นดีๆของชาวมังกรนะคะเดือนนี้ชาวมังกรมีโชคลาภจากคนอายุน้อยนะเป็นเกษตรก็คือมักเกี่ยวข้องกับแวดวงเด็กๆเยาวชนหรือเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะหรือคนรุ่นน้องศักดิ์ต่ำกว่านะคะนำโชคลาภมาให้จะไหว้วานฝากฝังเรื่องการงานของรุ่นน้องในที่ทำงานและหรือเพื่อนร่วมงานถือว่าจะได้รับโชคลาภได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะถ้าในระยะยาวนะดาวประจำตัวนะคะเล็งอยู่กับภพเรือนมรณะนะก็ระมัดระวังเรื่องของ กระดูกนะคะ เรื่องของฟันเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆเหล่านี้ การลุกนั่งต่างๆนะ ระวังการเปลี่ยนท่าส่งผลให้เคล็ดขัดยอกได้ง่ายนะคะ ในรอบระยะเวลาสองปีครึ่งนะอาจจะมีบางช่วงที่ใช้เงินหรือการรักษาเกี่ยวข้องกับเรื่องฟันเรื่องของช่องปากนะคะสำหรับในช่วงครึ่งหลังเมษายนนี้ระมัดระวังเรื่องการขับขี่ยวดยานพาหนะการเดินเหินนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเป็นภาพรวมนะเกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังเมษายนนะคะ ขออวยพรนะให้หลังปีใหม่ไทยนี้นะคะ ชาวมังกรหยิบจับรับโชคมีโชคลาภทางการเงินทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็เรื่องราวที่คุณวิตกกังวลหรือเป็นความทุกข์อยู่ขอให้คลี่คลายโดยฉับพลันนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมังกรในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ